Housing Complex C นะครับ เป็นอนิเมะของช่อง Adult Swim นะครับ หรือก็คือเอ่อ เอ่อช่องตัวนามินั่นแหละ ที่เราเคยดูมันจะมีบูมแมลงเอ่อตัวนามิใช่ไหมในถ้าเกิดใครดูเคเบิลทีวีมันก็จะเป็นช่องประมาณนั้นนั่นแหละครับ อ่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมได้รู้มาจากทางกลุ่ม Lovecraft นะ ผมก็เลยอ่ะลองดูสักหน่อยมันจะเป็นยังไงวะ พอได้ดูเท่านั้นแหละครับ ผมบอกได้เลยนะ <laughs> ต้องดำน้ำอ่ะเพราะว่ามันเป็นเอ่อภาคอังกฤษ เออแล้วเราก็ดู เสร็จปุ๊บดู เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เราก็ผมก็ดูไปด้วย ผมก็ search เน็ตไปด้วยว่าไอ้เรื่องนี้นี่มัน based on จาก Lovecraft จริงๆหรือเปล่า ปรากฏว่า เขาบอกว่ามันไม่ได้ based on มาจาก Lovecraft โดยตรง แต่ว่ามันก็อ้างอิงมาจาก Lovecraft เพราะว่านิยาย Lovecraft นะครับที่ญี่ปุ่นนี่ดังมากนะ ดังมาก ถึงขนาดในตอนหนึ่งอ่ะของสกูบี้ดูอ่ะมันยังเคยเอาไปล้อเลียนเลย บอกว่าเฮ้ยนิยาย Lovecraft นี่มันดังนะในญี่ปุ่น อ่าผมจำไม่ได้ว่าตอนไหนของสกูบี้ดูอ่ะแต่มันเคยเอาไปล้อเลียนอยู่นะครับ แล้วก็ คราวนี้ผมได้ดูเสร็จปุ๊บมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อ เด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เอ่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในทาง บ้านพักคนชราที่ตึกทั้งตึกอ่ะส่วนใหญ่มันจะมีแต่คนชรา และคราวนี้ก็ได้มีเด็กอีกคนหนึ่งย้ายมาพร้อมกับชาวต่างชาติมาอยู่ที่นี่ และสองคนนี้เนื่องจากว่าเป็นอายุไล่ๆกันก็เลยเป็นเพื่อนกันนะ แล้วคราวนี้ก็เหมือนกับว่า ไอ้เกาะนี่น่ะ มันจะมีชื่อว่าเกาะคุโรซากิอ่ามันเหมือนกับมันเคยมีตำนานลึกลับบางอย่าง ซ่อนอยู่ในเกาะเอออะไรประมาณนี้และสองคนนี้ก็ไปเจออ่าประมาณนี้เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ตำนานลึกลับนี่โอ้โหดูชัดเจนเลยครับนี่มัน Lovecraft นี่หว่าทั้งมีทั้งไอ้ Deep One เออใช่ตอนแรกนี่ได้เห็น Deep One เลย Deep One กับ Dagon น่ะ เอ้แต่ Deep One กับ Dagon มันก็อันเดียวกันนั่นแหละอ่ะตามตรง ก็คือแบบเปิดมาตอนแรกนี่ได้เจอ Deep One เลยครับโอ้โหเต็มเต็ม มันก็ไม่เต็มหรอกแต่ว่ามันก็ได้เห็นไอ้เราก็เอ้ยนี่มันได้อิทธิพลมาจาก Lovecraft เต็มๆเลยเรื่องนี้ เรื่องตอนแรกมันยังไม่ได้ให้อะไรมากขนาดนั้นครับมันเหมือนกับเกริ่นนำเรื่องอยู่มันยังไม่ได้ปล่อยของอะไรเลยนะว่ากันตามตรง แต่ว่าเราต้องรอดูต่อไปครับสำหรับเรื่องนี้ความสยองนี่เรื่องนี้ผมว่า ไม่สยองสำหรับผมผมผมไม่ค่อยจะสยองสักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟน Lovecraft นะครับคุณอาจจะได้เห็นเต็มๆจากเรื่องนี้เลยนะทั้งโอ้โหมันมีแบบเป็น Easter egg ด้วยในเรื่องนี้ทั้งใส่ทั้ง ไอ้คาทูลู เป็นภาพวาดลงมาแบบเออเว้ยใช้ได้เว้ย ก็อยากดูว่ามันจะเล่นเรื่อง Lovecraft ยังไงนะสำหรับเรื่องนี้นะ ก็แต่ตอนแรกเนี่ยผมใครได้ดูนะเจอ Deep One เลยครับตอนแรกเลย นะ อ่าแล้วก็ เรื่องนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ซีซั่นนะแต่รู้ว่ามันเอ่อ อ่าสัปดาห์ละตอนสัปดาห์ละตอนนะเริ่มฉายสอง อ่ากุมสองตุลา แล้ววันที่เก้าก็จะฉายตอนที่สองนะก็อยากจะรอดูต่อไปครับว่ามันจะเล่นยังไงแต่ว่าเฮ้ย ผมได้ดูไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเอ้ยเกาะไอ้ที่มันอยู่นี่เกาะคุโรซากินี่มันต้องมีลับลมคมในอะไรสักอย่างที่มันลึกซึ้งกว่าที่ไอ้ในหนังนี่มันให้เราได้เห็นอีกนะเออมันต้องรอดูต่อไปครับผมอ่ะ รับรองสนุกครับแต่ว่าใครที่ ดูภาษาอังกฤษไม่เก่งผมว่า <laughs> อาจจะต้องอันนั้นนิดนึงนะต้องแบบต้องหยุด stop แล้วก็กดแปลนิดนึงว่ามันคุยอะไรกันวะไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นทำแต่อเมริกาฉายอ่ะตามนั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ